โอ้ ตัวใหญ่แต่ครับอ๋อปวดปวดเพื่อ จับเป็นๆเด้อ ใส่งามแต้มเจ็ดครับหนาวแห้งที่นั่นพูด อือระวังอ้างก่อนยังบ่พี่น้อง คือยังอยู่ พี่ไอ้ ยังยัง นักนักนี่ ฮะ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนครับส่งหากินแบบบ่าวหนุ่ยครับ วันนี้บ่าวหนุ่ยพาพี่น้องมาใส่บ่วงครับผมใส่ไปแต่หลายเติบแล้วครับบ่วงสามสิบกว่าลังครับ ใส่สองลกสองคนกับพี่ไอ้ครับกับเจ้าทินมื้อนี้บ่าวหนุ่ยมาใส่อยู่วังหินเลยครับ นี่แหละครับไม้ทั้งขางนี่แหละครับ ใส่ไปใกล้ๆสิเบิดแล้วครับเพิ่งมาเปิดคลิปครับ ไปเข้ามาเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยครับ วันนี้บ่าวหนุ่ยมาเกี่ยวข้าวขายครับก็เลย มาเลาะใส่บ่วงน้ำครับพี่น้อง เอามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันก่อน ไปเบิ่งใส่จากหลังจากหยังนอนแล้วกะ จะค่อยมาลุ้นในกันในบ่แรงครับไปครับ เอานี่ครับมาเบิ่งหลังนี่ครับหลังทางมันลงโพนเห็นบ่ครับบ่วงผมครับ นี่ครับทางมันลงโพน ค่อยๆใส่ครับ มันถือดีครับ ทางไปหน่อย นี่ครับ เอาที่เรียบร้อยครับ
มันเศร้าขึ้น
เอาครับมาเบิ่งหลังสุดท้ายเด้อนี่ครับ ทั้งสองหลังกับพ่อดอกใส่ถ้าไปรุ่นตอนย่ามผมมันจะมวนครับ
จำได้อยู่นะ
อืม นี่ครับเพื่อใส่เลย เอาครับเป็นทีเรียบร้อยเดี๋ยวมาแรงมาลุ้นกันครับนี่นะละผมมาใส่น้ำกันเดี๋ยวเห็นหน้าเพิ่นแน่นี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 ่ โอ้ยผมลืมเปิดคลิป <laughs> เดี๋ยวมาแรงสิได้เห็นเพิ่นคักอยู่ไปครับ ครับสวัสดีเนี่ยหมอแรงครับมายามบ่วงหลังแรกมาได้หนูออกเลยครับนี่ครับ ตัวแรกครับ <laughs> อ๋อ ยายคม อย่าให้มันตายอย่าให้มันตายนะถูกต้องแล้วเอามาเลย
โอ้หนูเหยียบรถเหยียบ
เอานี่ครับ จับเอาได้นี่เออ เอามาแล้วตัวแรก เอาครับไปครับ คนรักย่ามหลังนี่ครับเนี่ย เขาโพดเอาไปแล้วหลังหนึ่งครับเสียหลังหนึ่งเขาถอนเอา มาหลังนี่ถือครับ โอ้ ตัวใหญ่แต่ครับอ๋อปวดปวดเพื่อ จับเป็นๆเด้อ
โอ้ยพอได้ดึง
เอาใส่ใส่ เอาแต้มสองครับ เรียบร้อยแต้มสอง เอาเอาก็ยามมาแน่เลยเด้อครับเพิ่นว่าเอาถือตัวนะครับ ไป ถือถือ ไปเบิ้งไปเบิ้ง เสียอยู่หลังหนึ่งเลยครับเนี่ยอีหยังนี่ โอ้ยพอได้ถือตัวนี้ถือตัวขาวดอกเอาเก็บเก็บเก็บ เอาครับกระแทกคางนั้นมันพลาดมาเบิ้งคางนี่ครับ ใส่นอกผมคือขอดอยู่เอาถือครับ เอามันคือนอนใต้แบบนี้ครับพี่น้อง มันตายเองหรือห้อยหมาครับ หมาบ่ยองมันนี่ หรือมันตายเองวะ ข้าบ่วงอยู่มาเบิ่งเบิ่ง เอานี่แต้มซีของเฮาของแรงนี่ครับ มีห้อยยองบ่
บ่
แต้มซีเด้อพี่น้อง
อืม
หลังแรกคนกับปลดเอาของผมครับ หลังสองของพี่ไอ้กะ ไปทั้งบ่วงจากหมาคือคนเอาไปจะสิคนผู้มันมานั่นล่ะครับ มันอยู่บ่ห่างกันเนาะ
อืม
เอาเอาบ่เป็นหยังเพิ่นบ่มีกินให้เพิ่นไปครับ เอาหมานแต้มซีเด้อนี่ เอาแต้มหามาแล้ว แต้มใหญ่ ใหญ่จนสิบ่เห็นหัวโตครับ <laughs> มันหน่อยมันหน่อย
ผู้ผู้ผู้
หึ
ผู้ดูผู้
อืม นั่นดีดำดำนั่นดีเห็นอีกแล้วครับนั่นครับ นั่นหลังนั่นเห็นหลังดำดำอยู่ครับผมใส่เด้ม้วนนี่ ของแท้เขาครับ เอาเอาเอา
ผมมือกูลง
เอาครับให้แต้มหาเด้อ นี่คัดมันเป็นไง เอาแต้มหาครับ เอามาเบิ่งหลังสองเห็นมันถือครับโอ้หนูหลุนงาม เอาไปได้หมหันมันต้องใส่ก็ได้นี่ไม่ใส่ข้องนี่เห็นอยู่นี่จุกโป่งอยู่นั่นนั่น มาจับบนหนูก่อนเห็นบ่ครับผุดพี่น้อง มันบวกหน่อยเด้อครับผุดเห็นบ่ครับหลังดำดำโอ้ เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน เอาไปนั่นจับหางเลย แต้มหกครับ แต้มหกแต้มหก แต้มที่เท่าไรก็
หก
ไม่ใช่แต้มหกครับเอาเดี๋ยวจะเพิ่งปล่อยเด้อ มามาปล่อยบ่วงก่อนนะปล่อยบ่วงก่อนปล่อยบ่วงก่อนเออเอา จับปากสองหางอืม อืม อ้าวเรียบร้อยครับ เอาไปครับตัวที่หกไปเมื่อกี้ไปเบิ่งอีก แล้วเลาะนี่แหละครับผมใส่จำบ่ได้เบิ่งพี่ไอ้มันหม่องใดก็ปุ่นบ่ดำดำปุ่นแม่นบ่ปุ่น ฮะ
แม่น
แม่นบ่ เอาโอ้ยตัวใหญ่อีโลครับ ใส่งามแต้มเจ็ดครับหนาวแห้งที่นั่นพูด อือฮึระวังอ้างก่อนเด้อบ่วงซักไปซักไป อืม นี่ครับแต้มเจ็ดพี่น้อง แบบใหญ่ เอาให้มันอันนี้มันบ่ตายเลยพี่น้องเอาใส่อันกระสอบครับ เอาครับเบิดเราครับ แรงนี้เขาได้สองคนเขาได้เจ็ดตัวครับ เสียหนึ่งแล้วก็คนปวดเอาหลังหนึ่งครับ เอาเรามาสอบจะมาลุ้นนับกันครับ ไปครับ สวัสดียามมื้อสวัสดียามมื้อเช้าครับเมื่อคืนเขาก็ได้ไปหกเจ็ดตัวครับ เดี๋ยวเขามาเบิ่งอีก พี่ใหญ่ผม มาบ่ทันหอดได้พี่น้องนี่ครับบรรยากาศก็สิเช้าแล้วละ เอาเขามาย่ามถ่าเพิ่นเบิ่งครับ อือถือเลยนะพี่น้อง ดู ถือไงถือไงโอ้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 มันยังบ่วงขั้นหน่อยครับ เอาเอายามมื้อเช้าแต้มแรกมาแต่เช้าแล้วครับ ขออนุญาตเก็บก่อน เออ เอานี่ครับแต้มแรก มาแล้วครับ มาแต่เช้า นายพรานผู้นี้เพิ่นก็กำลังมาหอดครับผมมาหอดก่อนรถเพิ่นบ่มีไฟ
ว่าคานมาเนาะ
เอาครับเอาเอามาแล้วเด้อตัวแรกยังมาเช้าครับ เอานี่ครับถอดเอาลังหนึ่งให้ลังหนึ่งอ้าว บ่วงนายพรานถือจะมันใหญ่ครับ
ไงครับเนาะ โอ้
<laughs>
ย
รุ่นนี้ เขียวทั้งขนเลย
เอาทุกคน
เอาแต้มสองใกล้ๆนี่แหละครับมันมันเอา เก็บเก็บ
นี่ นี่หน้าเสาลุงก็มีแต่รุ่นนี้ล่ะบ่หนุ่ย
ได้ตัวซ้ำนี่บ่เมื่อคืน
เออ
เอาเดี๋ยวจะไปเบิ่งกันแล้วก่อน มันบักกระโดหน่อย เอานี่ คู่มาได้หน่อยหนึง เบิ่งครับเบิ่งครับ หลังนี่เป็นยังไงครับเขาถอนไปแล้วหลังหนึ่งจมอยู่เอา มันคือเป็นมุนมุนพี่น้อง มุนครับ ขาดแล้ว นี่ครับอุ้มลุ่มขาดแล้วครับหลังนี่ขาด ขาดเด้อพี่น้องนี่ ขาดไปอีกแล้วหลังหนึ่ง
ตอนนั้นมันถอดไว้
เอามาเบิ่งครับมันคืออุ้มลุ่มนี่หลังนี่ ยังบ่พี่น้อง คือยังอยู่ พี่ไอ้ ยังยัง นักนักนี่ ฮะ ยังไรพี่น้องยังยังยัง เอาครับ
มันมีป้อม
หนูแท้เพิ่นว่าอีดึงแห้งเด้อสิบเอ็ดเด้นี่
ไหนล่ะ
<laughs> หลุมๆเลยครับพี่น้องนักนักตัวใหญ่อยู่เด้ตัวนี้ ใหญ่อยู่เด้พูน โอ้โหสุนใส่งามครับ อืม เอานี่ครับแต้มที่เท่าไหร่วะสามบ่อยมาเสา
สาม
ใส่มาตรฐาน
สามคือสี่ว่ะ
สาม
เออ
เพราะว่ามันขาดเด้ขาดไปสองสามหลังก็ได้ครับพี่น้องนี่เอ้ย เอามาเบิ่งหลังนี่มันคือเป็นเซ่ๆแล้วให้นายพรานเพิ่นเบิ่งมันถือว่าไปเบิ่ง นั่นเห็นบ่คันมันขาวๆนะ พี่
พูดนะ
เออ
ไม่พูดเลยบ่
ระวังน้ำเด้ นี่มือจกเอา ถือว่าวะเหมือนเซ่ๆได้พี่น้องแล้วเบิ่งก่อนน้ำได้ในมือน้ำ จับคันมังกร ถือไหมเนาะ
ไหนล่ะ
ถือถือตัวมันก่อน
ไม่ทำ
เอาถืออยู่ครับหนูรุ่นกระดูกบดเคี้ยวละลายน้ำปลาครับ <laughs> มันใหญ่เกินฮะนะ
มันนี่แห้ง
<laughs> เอาโซ่เนี่ยโอ้ รุ่นละลายน้ำปลาครับเอาหมานอีกละซีซี
เท่าไหร่
เอาเลยครับเพื่อนเอามานี่ เต็มหาวะ
เออ
เสร็จแล้ววะ
ยัง
โอ้ยครับนี่ครับไฟฟ้ามันถือมาแต่ไกล เอามันบดก่อน เอายกเบิ้งยกเบิ้ง โอ้นายฟ้านวันนี้มันมาแล้วอ๋อมันมัน อ๋อมาเบิ้งนี่ครับ ขาดน่ะโอ้ ขาดไว้แห้งไว้ ยางกูนะพี่ยางกูไว้นี่อีกหลังหนึ่งอยู่ข้างใน ครับอีกหลังหนึ่งนี่
เห็นล่ะ
นั่น ขาวๆเห็นไหมนะ
เห็นเห็นอยู่ มันก็บ่วงเข้าไปบ่วง <laughs> มันบ่วงเข้าไป
ใส่ลังจโด ลังจโดอยู่ซื่อใดไปเบิ่งข้องหมอมันถือกันแต่ก็แนมเข้าไป มันอยู่ใกล้เติบอยู่ได้พี่ไอ้ใส่
เราได้บุญ
ข้องงามไม่ได้ถือเลยพี่น้องเอ้า โอ้อีกแต้มหนึ่งครับแต้มน้อยนี่ อ๋อเก็บก่อนครับ เอาครับพี่น้อง กูแล้วแล้วครับนี่พวกในมือเพิ่นหลายเติบอยู่เด้อ นายพันสองนายพันกูแล้วแล้วครับมื้อนี้ก็ได้ประมาณเช้านี่ก็ เจ็ดแปดโต้ครับเมื่อคืนก็เจ็ดแปดโต้ครับรวมกันไปเกือบเช้าเนาะ ยามมื้อเช้านี่ขาดไปสี่หาหลังเลยครับพี่น้องแล้วก็บ่เห็นน้ำก็มีครับแต่เมื่อคืนเมื่อคืนก็ คนปลดเอาก็มีครับ เอาไปเข้ามาแล้วอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจบ่าวหนุ่ยในเด้อ คลิปนี้เขาก็ได้ละฮู้แล้วว่าได้จักโตบ่ต้องเบิ่งหนูดอกเนาะครับเนาะ เห็นใน ระยะคลิปที่ถ่ายไปแล้วล่ะครับ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แหล้วครับสวัสดีครับ
ตัวนี้ก็